วรังโกจิตตังสังกตังมุตโตเอโสปรโมทุกขังขโย
นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐะจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้เป็นเจ้านั้นอะระหะโตหากเสียถึงกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริตนะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐะจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้พระเจ้านั้นอะระหะโตอันหากเสียถึงกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอัตถรู้จึงจะทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัฏฐาจงมีตัสสะภะคะวะโตแห่งพระผู้ภาคเจ้านั้นอะระหะโตอันหักเสียซึ่งกรรมกงแห่งสังสารจักรสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้จึงทำด้วยพระองค์ด้วยอาการบ่ไม่ได้วิปริต ตั้งใจทำสมาธิแผ่เมตตาไปฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาเจ้าด้วย <coughs> ดูอยู่กับธรรมชาติก็เป็นกฎของเหตุ เราท่านอยู่กับการกระทำเป็นกฎแห่งกรรม ต้องรู้จักตรงนี้การกระทำในปัจจุบันทำดีอย่างเดียวชั่วไม่ทำจะทำอะไรลึกตรงนี้ถ้าชั่วเราจะไม่ทำถ้าดีเราจะทำอันนี้ก็ความดีก็เจริญ แล้วอะไรที่มาสัมผัสเราที่ไม่มาทำให้เราเกิดความร้อนทุกข์เดือดร้อนไม่ดีอันนั้นเป็นกรรมเก่าที่ทำไว้ไม่ดีแล้วก็แผ่บุญไปมีใครมาด่าว่าเสียดสีนินทาอะไรก็แล้วแต่ เราทำไว้ไม่ดีจึงต้องโดนอย่างนั้นแล้วก็แผ่ไปกรรมนั้นก็จะตามไม่ทัน ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับการกระทำทั้งหมด แล้วจะรู้เหตุถ้าไม่โต้ตอบนั้นก็รู้เหตุทันทีปัจจัยข้างหน้าก็ไม่มีไปแล้วอีกกรรมนั้นตามไม่ทันแล้วตอนนี้ก็มีแต่กรรมดีกรรมดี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 พอดีดีก็ตอนนี้ก็ได้พบญาณที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พบ มันก็จบ <coughs> ธรรมชาติเป็นกฎของเหตุทั้งหมด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นโดนธรรมชาติโหด ฝนตกฟ้าผ่าน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่อีนั้น เราไปอยู่ตรงนั้นก็กรรมของเรา เพราะทั่วในโลกนี้อยู่กับธรรมชาติทั้งหมดแต่มันไม่ใช่เกิดทีเดียวทั้งหมดเมื่อเกิดทีเดียวทั้งหมดเขาเรียกว่าต้องหมดกับหมดกันหมดพระศาสนาโลกนี้ก็แตกกระจายไปสู่ ในอากาศแล้วไปลอยตกตะกอนเป็นก้อนใหม่เรียกว่าอุตุนิยาม มารู้จากตรงนี้ปัญญาแจ้งไม่มีจะไปอะไรเกาะตรงไหนไม่มีแล้ว ตลอดหมดรู้ ไม่มีอะไรปิดบังมันก็จบ ญาณก็เกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบที่ไม่มีตัณหาไปเกาะตรงนู้นไปเกาะตรงนี้ ไม่ติดตรงนั้นไม่ติดตรงนี้ทั้งหมด ธรรมก็เจริญขึ้นมาก็ผ่องใสว่างจากการเกิดมีแต่ดับไปอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครเจอเกิดดับมันก็จบแล้วถึงได้เกิดถึงนั้นก็ต้องดับทั้งนั้น อะไรเกิดมันก็อยู่ไม่ได้ทั้งหมด มันจึงจะจบเป็นกฎแห่งกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในโลกนี้ มีแต่กรรมทั้งนั้นแหละนำมาเกิด แล้วมาเป็นมนุษย์แล้วกุศลก็นำมาเกิดแล้วก็เศษกรรมมันก็ยังตามมาเยอะแยะที่ทำไว้ ก็ต้องรู้จักตรงนี้อ๋ออย่างนั้นก็อะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็แผ่บุญไปอีใหม่ไม่ก่อกรรมชั่วทำแต่กรรมดีอย่างเดียวเท่านั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียกว่าจะพ้นโลก เมื่อพ้นโลกไม่มีภาระ เมื่อจิตสงบแล้วไม่มีภาระ ภาระไม่มี จะอะไรอะไรมีถ้าอยู่อย่างนี้อยู่งี้ก็เป็นของธรรมดากิจกรรมคือการกระทำค้ำจุนพระศาสนาสรรเสริญเจริญพรทรงไว้ซึ่งตามคำสอนของพระเจ้าที่แนะผู้อื่นให้รู้อย่างนั้นอย่างนี้อีนี้เขาเรียกว่าทำดีดีทุกอย่างไม่มีการเสียหาย อะไรจะมาเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้ว่ากุศลเกิดขึ้นก็ส่งเสริมอกุศลเกิดก็ละให้หมดไม่มีอะไรแล้วก็แผ่บุญไป มีโจรจะมาฆ่าหรือมีอะไรสัตว์อะไรจะมากินนั่นแหละกรรมของเราทำไว้ไม่ดีแผ่บุญไป มันอยู่ป่าเสือมาเห็นแล้วไม่มีทางจะไปก็หลับตาแผ่บุญไปเลยกุศลผลบุญแต่มีกรรมก็เอาไปเลยไม่มีกรรมก็ต่างคนต่างไป แล้วก็มาเสือหายอีนั้นก็แสดงว่าหมดกรรมนั้นก็แสดงว่าไม่มีกรรมกัน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อย่างสบายนักหนา ตามคำสอนของคนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กินแล้วก็นั่งแล้วก็นอนแล้วก็เดินแล้วก็ไปหาขี้เถ้าคนละกอง ไม่มีอะไรสุดท้ายหมดลมหายใจก็แตกกระจายไปสู่ที่ภาชนะดินเดิมเป็นอัฐะ โดยปริยาย อยู่กับพยัญชนะทั้งหมดแล้วเมื่อแตกแล้วไปอยู่เป็นอัฐะ ไม่มีตรงไหนที่จะพ้นจากกองดินไปได้กองขี้เถ้าไปได้แต่เผาก็ไม่เผาก็อยู่กองดินนั่นแหละเหยียบบนตรงไหนก็แล้วแต่เจอซากสัตว์ตายทุก ก้าว เป็นล้านล้านปี ตรงไหนก็มีสัตว์ตายตรงไหนก็มีสัตว์ตายทั้งนั้น ในโลกนี้ ทำได้รู้งี้แล้วก็ไม่ไปยึดอย่างอื่นไม่ไปติดอย่างอื่นมันก็จบไม่มีอะไรหรอก การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่นี้ก็รู้ไม่ตึงรู้ไม่หย่อนรู้มัชฌิมาปฏิปทาทำอะไรให้พอเหมาะพอควร ไม่มากไม่น้อยไม่ตึงไม่หย่อน ก็ดีหมดอะไรก็ดีหมดทั้งนั้นไม่มีอะไรที่จะเสียหายไม่มีเพราะว่าของพระเจ้ามัชฌิมาปฏิปทาทุกขโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจทุกมีจริงความเกิดทุกมีจริงความดับทุกมีจริงดับทุกโดยไม่เหลือนะมีจริงนิโรธตัวรู้แจ้งแล้วเป็นผลของมรรคคือไปฆ่ากิเลสตายหมดไม่มีเหลือ อะไรอะไรก็ไม่เหลือ จิตก็ผ่องใสอารมณ์ต่างๆก็ไม่ติดต้องมีแต่เกิดกระดับ ไม่ไปยึดตรงไหนเลย ปัจจัยสี่นี่แค่นั้นแหละไม่มีแล้วภาระอย่างอื่นไม่มีแล้ว เป็นแต่ปัจจัยสี่ ถ้าอย่างก็อยู่งี้ก่อสร้างไอ้หน่วยนี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรที่ไหนสักนิดเดียว เข้าผู้ที่อมิตรบูชาเขาเอาไว้อนาคตข้างหน้า ไปสู่สวรรค์6 ชั้นเขาลงมาเสวยความสุขของเขาก็ทำให้เขาแล้วก็อนุโมทนาแค่นั้นเอง อย่าง ผู้ที่แสวงเข้าไปหามรรคผลไม่ต้องทำอะไรแล้วเลิก รักษาศีล อย่างเดียว กายวาจาเรียบร้อยเรียกว่าศีล ไพเราะเบื้องต้น พอกายเป็นสักขีก็ไพเราะท่ามกลางอรรถรสก็เกิดธรรมรสก็เกิด เอาให้ถึงวิมุตติรสมันก็จบไปแล้วไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจะมาต้องนั่ง พะวงสงสัยไม่มีอะไรจะต้องลำบากการลำบากไม่มีเลย กินแล้วก็นอน แล้วก็นั่งแล้วก็เดินกวาดวัดทำอะไรให้มันเตียน อายนะภายนอกสะอาดใจก็สบาย ถ้าข้างนอกรกรุงรังอะไรก็ไม่สบายเครื่องใช้ไม้สอยเก็บให้เรียบร้อย รักษาของสงฆ์ไม่เป็นหนี้สงฆ์อยู่กับสงฆ์กินกับสงฆ์ กินก็กินของเก่าของตัวเองทำไว้จึงจะได้อยู่อย่างนี้ ถ้าไม่รู้จักตรงนี้ก็โอ้ย อะไรก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่มี ไม่ชอบคนนั้นชังคนนี้โง่ทั้งนั้น แผ่บุญไปเข้าไปหาสุปฏิปันโน องค์เดียว ร้อยคนพันคนมีองค์เดียวนั่นแหละยกอะไรก็มาเหมือนกันหมด ไม่มีต้องมานั่ง <laughs> ให้ช่วยไอ้โน่นไอ้นี่เถียงกันไม่มีถ้าเถียงกันคนไหนเถียงกันคนนั้นละโง่ ก็ไม่เถียงกันนะจะบอกคุณที่เรารู้แล้วขอให้ผู้อื่นรู้ด้วยเถิดที่เรามีขอให้ผู้อื่นมีด้วยเถิดถ้าเขารู้เหมือนเราจะต้องไปเถียงเขาทำไม ก็เขาไม่รู้ก็ ไปว่าเขา เขาไม่รู้เขาก็เคือง เคืองก็เป็นกรรมกันทันที ทั้งที่ไม่รู้เนี่ย เมื่อถูกคอกันอะไรดีก็สอนชี้แนะอย่างนั้นถูกต้องไหมอย่างนั้นอย่างนี้ก็เท่านั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรยังมาต้องเดือดร้อน ไม่มีแล้วที่ไหนก็ไม่ค่อยมีงี้แล้วมีแต่นินทาว่ากล่าวพอนั่งคุยกันก็นินทาแล้วว่ากล่าวกันคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ตัวเองไม่ดูไปดูคนอื่นใช้ไม่ได้ ดูจิตของตัวเองเป็นอะไร เก่งแล้วยัง เป็นเก่งก็คนอื่นเขาก็รู้ วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ไม่มีทำอะไรหรอก แผ่บุญไปรักษาศีลให้ดีกายวาจาเรียบร้อยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ลำบากไม่ทำตนตัวเองให้ลำบากก็จบแล้วทีนี้มีอะไร จะไปทะเลาะกันตรงไหน อะไรก็ ดีหมดไม่มีอะไร บ้านก็ไม่เช่าข้าวก็ไม่ซื้อน้ำไหลไฟสว่างทุกสิ่งทุกอย่าง เอาอะไรมีเงินเป็นล้านล้านทำดี ท่านเขาเอามาถวายให้เอาไปไหนแต่ทำไม่ดี <laughs> ออกไปบิณฑบาตไปข้างหน้าก่อนนะก้า ไม่ให้กินหรอกเทพมันมาพอมาก็ยกข้าวแอบเลย ตรงนี้ไม่ดีเขาไม่รู้ แต่ ที่จริงแล้วดีไม่ดี จะเท่ากันหมดพอไปถึง วาระที่ไม่ดีไม่ดีทั้งหมดอยู่โน่นองค์นี่องค์ ไม่ดีก็ยังมีกิจกรรมต้องทำ ก็นิมนต์ไปทำโน่นทำนี่ทำนั่น ต่อไปจะเหลือองค์สุดท้าย จะทำไอ้โน่นทำนี่เดี๋ยวมาให้ไปทำโน่นทำนี่นะ แต่งตัว ไม่เหมือนกันแต่การกระทำเหมือนกันหมดไม่มีศีลเท่ากันหมดเฮ้ยมึงพรุ่งนี้มึงว่างไหมว่างไปทำไอ้นั่นกูทีเว้ย กูจะทำไอ้นั่นพิธีอะไร แต่ไม่มีเหมือนกันหมด เลยรำคาญเอาจีวรถีบเหยียบลงกระดินเลย หมดว่าง พุทธันดรไม่มีทักองค์เดียวตอนนี้ มีพระปัจเจมีฤาษีมีดาบสสุดแท้แต่ทำเอาเองตอนนี้ คำสอนก็ไม่มีใครจะมาสอน อะไรก็ไม่มีทั้งหมด มีของใครของมัน กรรมใครกรรมมันอยู่ ตาม สาจะคิดอะไรก็ทำให้นั่น พอเกิด กุรียุค7 วันเนี่ยอาวุธถึงมือหมด เห็นชัดๆแล้วอาวุธเนี่ยถึงมือหมดใช้กดสวิตช์อย่างเดียว กดปุ่มอย่างเดียวเกิดขึ้นหมดจะดูอะไรจะทำอะไรจะฆ่าอะไรกดเนี่ยเอาระเบิดไปไว้ตรงไหนกดตูม ไม่มีอะไร รู้อย่างนี้แล้วยังมาโง่ก็ตามใจ ไม่มีอะไรที่จะมาต้อง ชี้แนะให้ดีๆ ผู้ดีเขาจะต้อง อยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำ ที่คอกเต็มบ้านเต็มเมืองหมด แล้วก็มีพวกมึงพวกกูแล้วก็คอยกดทวิกแล้วก็ตาย คริสต์กับอิสลามตายไปคนละครึ่งแล้วก็หยุด พุทธอยู่ในร่มโพมันก็ตายเท่าไหร่ แล้วก็ไขขึ้น ตอนนี้ถึงจะเรียกว่า ข้าวสาลีจะเกิดขึ้นเต็มทุ่งมีคนมีบุญทั้งนั้น10 ปีเป็น20 ปีเป็น40 ปี60 ปีคนตอนอายุ10 ปี10 กว่าปีนั่นเอง ทำให้จิตสงบให้ได้แล้วก็จะดูอะไรจะรู้อะไรอดีตปัจจุบันอนาคต ทำให้เครื่องติดให้ได้ให้ญาณเกิดขึ้นมาให้ได้ ปัจจุบันรู้ทุกขณะ ไปหาอดีตก็รู้ อนาคตก็รู้ รู้ก็ไม่เอาแล้วเลิกเอาแล้ว เพราะในโลกนี้ไม่มีของใครเป็นของกลางๆเท่ากี่เล็บก็เอาไปไม่ได้ใครตายก็ มีสมบัติเยอะแยะ เอาไปไม่ได้ ใส่โลงแล้วเอาไปเผาไฟ เน้นตรงนั้นแหละตามสัญญา พอจริงนี่ว่ามันก็ตื่นแล้วทีนี้มันก็จบละญาณก็เกิด กิเลสก็มีค่าละขึ้นมาเป็นข้อก็ฆ่าหมดตายตายหมด นิโรธตัวรู้แจ้งเป็นผลของมรรค สี่คู่แปดบุรุษมรรคหนึ่งมรรคสองมรรคสามมรรคห้าไม่มี วัตถุทั้งหมดวัตถุที่เป็นมงคลก็เอาไปไม่ได้ที่ไม่เป็นมงคลก็เอาไปไม่ได้ มีจิตตัวเดียว ที่เปิดเอาวิชาออกแจ้งนิโรโท รู้แจ้ง พระเจ้าเปิดอวิชชาออกมันยอดเขาดงพระสิริ การตรัสรู้ก็เกิดขึ้น หลงไม่มีจะไปหลงอะไรไม่มีเลยกิน กินเขากินเพื่ออะไร กินเพื่อให้ได้ญาณให้รูปปรมัตถ์มันสดแข็งแรงไม่มีแล้วเสื่อมไปถอยไปเรื่อยไปเสื่อมไปถอยไปพอญาณปัญญาเกิดก็ตอนนี้ก็มีกำลัง ตัดขาดหมดไม่กลับมาอีกแล้วไม่กลับมาต้องมานั่งคิดนู่นคิดนี่รู้แล้วก็ต้องหยุดจะมั่งหัดหยุดจะมั่งรู้แล้วรู้อีกรู้แล้วรู้อีกวิจารณ์อยู่นั่นไม่เจออะไร ที่ไหนก็หายากแล้วจะเหมือนว่าเรานี่หายากแล้วไม่มีเพราะเรานี่เต็มเปี่ยมอะไรเต็มหมดปัจจัยสี่เต็มจีวรที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรครักษาก็หายไม่รักษาก็หายรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายให้เวทนาเก่าดับไปเวทนาใหม่ไม่เกิด มันก็จบไปเลยเนี่ยก็นี้ก็ปฏิปทาไม่ตึงไม่หย่อนสบายหมดอยู่ตรงไหนสบาย สบายเพราะว่าทุกคนก็ต้องเข้าไปหาสุปฏิปันโน มีทักแสนก็มีองค์เดียวนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก มีมากของมากมีน้อยของน้อยไม่ตึงไม่หย่อนหมดเลยยกอะไรขึ้นมาไม่ เดือดร้อนไม่มีเลย นอกจากตัวโง่ ทำในปัจจุบัน รู้ว่าอันนี้เป็นอกุศลยังทำไม่ใช่ไม่ได้ อกุศลต้องวางละให้หมดเลย ไม่เอาไม่ก่อกรรมใหม่ กฎแห่งกรรมไม่ก่อกรรมใหม่ ก่อกรรมดีอย่างเดียวมันก็จบแล้ว คนเอามาให้วันละหมื่น 20,000 30,000เอาไปไหนนะก็มาลงทุนของเขา แต่เราก็กินของเก่าของเรา เอาโลโพทิ้งไปให้หมดบริโภคอาหารฉันอาหารน่ะกว่าจะอิ่มโลภกี่ที ต้องพิจารณาตรงนั้น พอเผลออันนี้อร่อยนี่วะอันนี้ดีนี่วะอันนี้ดี ต้องเอาแต่ธาตุกับธาตุกระทบกันผัสสะ ดับ สักแต่ว่าสักแต่ว่ารสเปรี้ยวเค็มสักแต่ว่า เดี๋ยวพอมันสงบแล้วตอนนี้มันไม่มีสังขารมาปรุงแต่ง วิจารณ์ก็ไม่ต้องวิจารณ์วิตกก็ไม่ต้องวิตกดูผัสสะอย่างเดียวเป็นทัศนะดับเป็นวิปัสสนาล้วน สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับใดเกิดสิ่งนั้นดับ หาที่งี้หายากแล้วไปแล้ว